วันนี้จะพูดกันถึงเรื่อง ที่เข้าใจผิด ในความเข้าใจผิดกันอยู่ บางอย่าง เกี่ยวกับ ศาสนา ต่างๆ ที่ทำให้เรา เกิด ความขัดแย้งกัน คืออยากจะให้มองเห็นกัน ในข้อแรกในชั้นแรกนี่ว่า ศาสนา ทุกศาสนา เขาต้องการที่จะตัด ต้นเหตุแห่งปัญหาด้วยกันทั้งนั้นนะ คือต้องการจะดับทุกข์ ด้วยเหตุ โดยการตัดต้นเหตุของมันทั้งนั้นนะ ไม่เหมือนกับชาวบ้าน ที่ มัวแก้ไข แต่ที่ปลายเหตุ เหมือนกับการรักษาโรคเขา แยกออกเป็นว่าการตัดที่ต้นเหตุ หรือการรักษา ไปตามอาการที่ปรากฏอยู่ อาการที่ปรากฏอยู่มันเป็น ผลมันเป็นผลปลายเหตุ ส่วนต้นเหตุนั้นมันอยู่ลึก ลงไป บางทีก็ค้นไม่พบ ก็ได้แต่แก้ไขกันที่ปลายเหตุ ที่ปรากฏอยู่ ตัวอย่างง่ายๆเช่นว่า ถ้าเราปวดหัว เรากินยาแก้ปวดหัว ก็ระงับที่ปลายเหตุ ถ้าเรากินยาหรือเราจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปที่ต้นเหตุที่ทำให้ ปวด ศีรษะนั่น ก็เรียกว่า แก้ปัญหากันที่ต้นเหตุ ที่พุทธศาสนาโดยเฉพาะนี่ก็ต้องการที่จะ แก้ ปัญหาหรือตัดปัญหา ลงไปที่ต้นเหตุ เหมือนกับศาสนาอื่นน่ะแต่ว่ามันถูก มันถูกตรงต่อเหตุ โดยแท้จริง ซึ่งเราพูดกันมามากนักหนาแล้วว่า กฎอิทัปปัจจตา โดยกฎของอิทัปปัจจตาสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นและเป็นอย่างนั้นและเป็นอย่างนั้น เหตุโดยแท้จริง ของความทุกข์ ที่นี่ มันมีพวกอื่น มากมายหลายพวกซะด้วย เขา ไม่ได้ถือว่าเหตุแห่งความทุกข์มันอยู่ที่อิทัปปัจเจตาในปัจจุบัน คุณต้องคุณต้องจำคำว่าอิทัปปัจจตาในปัจจุบันนั้นไว้ดีๆ อุปอิทัปปัจจตาที่ย้อนหลังไปมากนักก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันนะคือมันหลายหลายชั้นนักมันไกลเกินไป อิทัปปัจจตาปัจจุบันนะที่มันกำลังเกิดหรือกำลังปรุงแต่งอยู่ในสำคัญ ที่ศาสนาพวกอื่น เขามองเหตุไปที่อื่น ไม่ได้มองไปที่อิทัปปัจจตาปัจจุบันเหมือนพวกเรา เขามองไปที่พระเจ้า หรือมองไปที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆนะหลายๆชนิด ตามที่คนพวกนั้นเขายึดถืออะไรอยู่ แล้วแต่เขาเชื่อยึดถืออะไรอยู่ก็สิ่งนั้นเป็น ต้นเหตุ ถ้าว่าจะกล่าวถอยหลัง ไป มันก็จะมีลำดับเป็นว่า พระเจ้านะพระเจ้า ที่สูงสุดอยู่ที่เหตุชนิดนี้ ยกถอยลงไปถึงเทวดาผีสาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อะไรศักดิ์สิทธิ์ จนกระทั่งว่า ไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชนิดที่เรายอมรับไม่ไหวนะ นี่เรียกว่ากล่าวถอยหลัง ลงไป ถ้ามันกล่าว จากไอ้อัน ระดับแรกๆขึ้นมา มันก็อย่างนั้นแหละ มนุษย์ในสมัยที่ ยังเป็นคนป่า ยังไม่เกือบจะถึงขนาดมนุษย์นะเขาก็มีความคิดมีความเชื่อตามแบบของเขา ที่ความรู้ ความคิด มันสมองของเขาใน ระดับนั้นจะมองเห็น ซึ่งเขาเขียนไว้ว่า สภาพธรรมชาติ ที่น่ากลัวที่เข้าใจไม่ได้นี่ ปรากฏการณ์ธรรมชาติเช่นฟ้าผ่าฟ้าร้อง แม้แต่ไอ้น้ำท่วมหรือ ไฟไหม้ตาม เขาคิดว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนั้น บางทีต้นไม้ที่มันใช้เป็นยาได้ที่เผอิญเขาไปกินมาแล้ว แก้โรคบางอย่างได้อย่างน่าอัศจรรย์นั้น เขาก็คิดว่ามีอะไรอยู่ในต้นไม้นั้นนะ คือมีผีมีเทวดามีอะไรตามแต่เขาเขาจะเข้าใจ เขาไม่คิดว่ามันเป็น ต้นไม้ใบยา ที่มี ตัวยาอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ในนั้นแล้ว กินกันไปแล้วมันหาย เขาว่ามันเพราะมันมีผีมีเทวดามีอะไรที่เหมือนกับเป็นชีวิตเป็นอัตตาเป็นวิญญาณอยู่ในนั้น มันก็เลยทำให้ต้นไม้เหล่านั้น มันกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือภูเขาหรือแม่น้ำที่มันทำอะไรเขา พอใจหรือเดือดร้อน อยู่บ่อยๆนะ เขาก็เชื่อในนั้นในแม่น้ำในภูเขานั่นมันมี ผีมีเทวดามีวิญญาณมีตัวตนน่ะที่ศักดิ์สิทธิ์ เขาก็ยึดถือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันหน้าหัวแหละที่มันถอยถอยเข้ามา จนกระทั่งว่า แม้แต่จอมปลวก จอมปลวกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ยังเหลืออยู่กระทั่ง บัดนี้ก็ได้ ในที่บางแห่งเนี่ย มันตั้งหลายหมื่นปีมาแล้วยังเหลืออยู่ได้ ในที่บางแห่งยังมีจอมปลวกศักดิ์สิทธิ์